นั่นแน่กดเข้ามาจะดูการอัปเดตนะดิใช่อัปเดต BEEASY เป็นร้านขายบอทที่คุณภาพดี และโปรแกรมต่างๆของ Discord ราคาสุดย่อมเยาและสบายกระเป๋า แต่สำหรับท่านใดต้องการโค้ดส่วนลด 5% เขียนแค่ JET15 คุณก็ได้โค้ดส่วนลดแล้ว โอเคก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพวกผมเจษครับ วันนี้เรามาเกม Roblox map ที่ชื่อว่า The Wild West แต่ถ้าเกิดกูอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วย นี่คือการอัปเดตเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดข้อมูลตกหล่นต้องขออภัยด้วย เรามาเริ่มกันเลย ผู้พัฒนาเขาได้กล่าวไว้ว่า นอกจากไอเทมและคุณสมบัติแล้วสิ่งปลูกสร้างที่เก่ากว่าจำนวนมากในเกมยังได้รับการปรับปรุงที่จำเป็นอย่างมากอีกด้วย นี่คือร้านค้าทั่วไปของ Bronze City และนี่คือรูปภาพที่ผู้พัฒนาเขากำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับ อย่างต่อมาร้านค้าทั่วไปของ
กันลแอนส์พอยท์
โทษทีผมรู้สึกว่ามันออกเสียงยากอะต้องใช้ Google Time อะเอาเป็นว่าถ้าเกิดข้อมูลตกหล่นต้องขออภัยด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ต้องบายจ้า